ขั้นต่อไปรายงานส่วนต่อไปเป็นรายงานส่วนที่สี่นะครับ ก็จะเป็นเรื่อง เอ่อการประเมินศักยภาพการรับพลังงาน อันนี้ก็คือไปรวบเอา ขั้นตอน เอ่อ Prelim Audit Detail Audit ในสมัยกฎหมายเวอร์ชันปี สามสิบห้า นะครับ มาไว้ในข้อนี้นะครับ ตามกฎหมายบอกว่าอะไรครับ เจ้าของต้องประเมินใช่ไหมว่าฉันจะอนุรักษ์พลังงานตรงไหนได้บ้างนะครับ แล้วก็โดยเราจะต้องทำไมต้อง ประเมินการใช้พลังงานที่มีนัยสำคัญ ยังจำคำนี้ได้อยู่ไหมเนี่ย จำได้ไหมที่มันจะต้องสามารถแสดงได้ว่าฉันไปดูเครื่องจักรตรงนี้ ฉันไปดูระบบตรงนี้ เพราะว่ามันซิกไม่ซิกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ต้องดูตรงนี้นะครับ ทีนี้ กฎหมาย บอกว่า เราจะต้องประเมิน สามระดับ โอเคนะ ไม่ประเมิน สาม ระดับไม่ได้ เพราะกฎหมายบอกว่าต้องประเมิน สาม ระดับ ถามว่า สาม ระดับนั้นคืออะไรบ้าง ระดับองค์กร ระดับผลิตภัณฑ์ ระดับเครื่องจักร ทีนี้ก่อนจะเข้าไปดูเนื้อหาลองลองจินตนาการไปก่อนดิ ประเมินระดับองค์กรนี่ดูอะไรวะ ดูการใช้พลังงานระดับองค์กรนี่เราดูอะไรเอ่ย อาจจะดู จากบิลค่าไฟ บิลค่าเชื้อเพลิงรายเดือน ถูกไหมครับ นึกออกไหมเนี่ย ในภาพใหญ่ใช่ไหม เราอาจจะไปดูว่า เอ่อ สัดส่วนการใช้พลังงาน ของโรงงานหรืออาคารเราเนี่ย วิ่งไปที่ไหนบ้างเท่าไหร่ นึกภาพเป็นพายชาร์ตอะว่าซื้อไฟมาร้อยหนึ่งไฟร้อยหนึ่งนั้นวิ่งไปที่ไหนบ้าง วิ่งไปที่แอร์ วิ่งไปที่เครื่องทำน้ำเย็น วิ่งไปที่แสงสว่างอะไรอย่างเงี้ย วิ่งไปที่เครื่องจักรอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่าเชื้อเพลิงเงี้ยซื้อ เอ่อถ่านหินมาอย่างเงี้ยถ่านหินวิ่งไปที่ไหน วิ่งไปที่ boiler อะไรเงี้ยนะครับ พวกนี้คือคือภาพในระดับองค์กรนะครับ ระดับผลิตภัณฑ์หลักคืออะไร ระดับผลิตภัณฑ์เนี่ยตรงไปตรงมานะครับ ระดับผลิตภัณฑ์คือไปดูค่า เอส อี ซี ยังจำ เอส อี ซี ได้ไหม Specific Energy Consumption คืออะไรเอ่ย พลังงานที่ใช้ นั่นประสิทธิภาพ พลังงานที่ใช้ต่ออะไรครับ เอส อี ซี เออ คำว่าจำเพาะเนี่ยมันคือต่อหนึ่งหน่วยอะไรสักอย่างใช่ไหมครับ เอส อี ซี คือพลังงานที่ใช้ต่อหนึ่งหน่วยผลผลิต โอเคไหม มันก็จะเป็นเมกะจูลต่อชิ้น เมกะจูลต่อกิโลอะไรอย่างเงี้ย หรือว่ากิโลวัตต์อาวต่อ ขวดอะไรอย่างเงี้ย สมมุติเป็นโรงงานน้ำอัดลมอะไรเงี้ยนะครับ แล้วอันที่สามล่ะ อันที่สามประเมินระดับเครื่องจักรนี่คืออะไรเอ่ย ดูประสิทธิภาพถูกต้อง ถูกไหม ถ้าเป็นแอร์ก็ไปดู ซี โอ พี อะไรเงี้ย ถ้าเป็น boiler ก็ไปดูประสิทธิภาพ เชิงความร้อนเงี้ย thermal efficiency ที่คุณเรียนในอะไรนะ ใน thermo หนึ่ง thermo สองอ่ะ นึกออกไหมครับ อ่ะ ลองดูซิ แล้วพอเป็นตัวรายงานน่ะ หน้าตาในการรวบรวมข้อมูลบันทึกข้อมูลมันจะเป็นยังไง ประเมินระดับองค์กรดูซิเขาแสดงอะไรครับ อ่ะ หม้อแปลงใช่ไหม อาคารโรงงานเรามีหม้อแปลงกี่ลูกขนาดเท่าไหร่บ้าง ถูกไหมครับ เพราะว่ามันจะต้องใช้ดูว่าอะไรนะ มัน มันเกินอะไรหนึ่งหนึ่งเจ็ดห้าหรือเปล่า หรือว่ามันเกินสามห้าสามศูนย์หรือเปล่า นึกออกไหมครับ เอ่อ มีนิดนึงอ่ะ คุณเห็นตรงนี้ไหม ข้อมูลผลิตภัณฑ์ปีพศ อันนี้คืออะไรเอ่ย เรา เรา อ่า นี่คือปีฐาน ให้นึกภาพสมมุติ สมมุติเรากำลังจะประเมินการใช้พลังงานเพื่อที่จะทำปีนี้เนี่ย ข้อมูลที่เรามีอยู่มันก็จะต้องเป็นปีที่แล้วไงที่เรามีเต็มเต็มปีใช่ป่ะครับ นึกออกไหม ในขั้นที่สี่เนี่ย ตรงนี้มันจะเป็นปีฐาน โอเคไหมครับ ก็คือปีก่อนหน้าปีประเมิน โอเคไหม อ่า เราต้องใส่อะไรอีกครับเนี่ย ใส่ปริมาณผลผลิต มองตัวหนังสือเห็นไหมครับ ปริมาณผลผลิต เห็นไหม ว่าโรงงานอาคารเราเนี่ย อ๋อ ต้องเป็นโรงงานสิแบบนี้ โรงงานเรามีผลิตภัณฑ์อะไรบ้าง หนึ่ง สอง สาม ใช่ไหมครับ ผลิตปีละกี่ตัน กี่ห่อ กี่อะไรอย่างเงี้ยว่าไปนะครับ แล้วก็ตรงนี้คืออะไรเอ่ย การผลิตแบบแจกแจงเป็นรายเดือนใช่ไหม เห็นไหมครับ ข้างล่างเนี่ย อันนี้เป็นมรดกของบพอหนึ่ง บพลหนึ่ง แต่ก่อนตารางนี้มีแค่หกเดือน พอเป็นรายงานการจัดการพลังงานก็รวบให้กลายเป็นหนึ่งปี สิบสองเดือนนะครับ อ่า ระดับองค์กร อ่า เมื่อกี้ข้อมูลการผลิตใช่ไหม ถัดไปก็เป็นข้อมูลการใช้พลังงานใช่ไหมครับ ก็จะแบ่งเป็นการแสดงข้อมูลที่เป็นพลังงานไฟฟ้า แล้วก็เป็นพลังงานความร้อนนะครับ พลังงานไฟฟ้าเราก็ต้องแจกแจงไปอ่ะ มีเรื่อง demand charge มีเรื่อง energy charge อะไรเงี้ยนะครับ ค่าไฟรวม ค่า power factor อะไรพวกนี้นะครับ ก็แจกแจงไปรายเดือน พวกนี้ข้อมูลพวกนี้ในบิลค่าไฟมีอยู่แล้วนะครับ ก็เอามาใส่ เชื้อเพลิง เราใช้เชื้อเพลิงอะไรบ้างในโรงงานเรา น้ำมันเตาดีเซล ก๊าซปิโตรเลียมเหลวนี่คือ แอล พี จี ใช่ไหมครับ ก๊าซธรรมชาติก็ เอ็น จี ใช่ไหม ถ่านหินอะไรเงี้ย หรือเราไม่มีอะไรเลย เราใช้ซื้อไอ้น้ำมาจากนิคมอะไรเงี้ย ก็ ก็บันทึกไปนะครับ ว่าแต่ละเดือนเราใช้ยังไงบ้าง แล้วเราก็ไปคูณค่าความร้อนใช่ไหม แล้วเราก็มาบันทึกเป็นช่องนี้ โอเคไหมครับ โอเคไหม อันนี้คือค่าความร้อนอ่ะ ค่า heating value ใช่ไหมครับ แล้วก็อันนี้เป็นค่าพลังงาน โอเคไหม เสร็จแล้วมันจะมีอีกหน้าหนึ่งที่เป็นหน้าเฉพาะ สำหรับโรงงานหรืออาคารที่ผลิตไฟฟ้าใช้เองด้วย โอเคไหม ให้ให้ดูหัวมันนะครับ หัวตารางมันอ่ะเนี่ย ข้อมูลปริมาณการใช้เชื้อเพลิงในการผลิตไฟฟ้า เห็นไหมครับ อันนี้สำหรับกรณีที่โรงงานเรามีการผลิตไฟใช้เองด้วย เช่นโรงงานน้ำตาลเป็นต้น นะครับ ก็ถ้ามีก็บันทึก ไม่มีก็ไม่ต้องบันทึกตรงนี้นะครับ อ่ะ ครบถ้วนไหมครับ อ๋อ แล้วก็มีติ่งหนึ่งตรงข้างล่างนี่ สัดส่วนการใช้พลังงาน จำได้ไหมที่บอกว่า ไฟฟ้าวิ่งเข้ามาร้อยหนึ่งเนี่ยไปที่ระบบไหนบ้างเท่าไหร่ โอเคไหมครับ ให้นึกภาพตรงนี้เป็นอะไรนะ เป็น pie chart เลยใช่ไหม ถูกไหมครับ เพียงแต่ว่า template ของกระทรวงเขาก็จะทำมาดีไง คือเราคีย์ตัวเลขลงไปในตารางเนี่ยมันก็ไปสร้าง pie chart ให้เราเสร็จเลย โอเคไหมครับ อ่า มันก็จะมีอย่างเงี้ยนะครับ ความร้อนก็เช่นกัน ความร้อนก็จะมีเหมือนกันว่าให้เราใส่ว่า สัดส่วนเนี่ยไปไหนบ้างนะครับ ก็เนี่ย ถ้าเชื้อเพลิงวิ่งไปไหนมั่ง ไปที่เตา เอ่อ ไปที่ boiler หรือว่าไปที่เตาเผาเตาอุตสาหกรรมนะครับ ก็ใช้อะไรบ้างเท่าไหร่คิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นภาพ pie chart เหมือนกันนะครับ อ่ะ เมื่อกี้ระดับองค์กรใช่ไหม พอเจาะลงมาระดับผลิตภัณฑ์มันคืออะไรนะครับ มันคือค่าอะไรนะ เห็นตรงนี้ไหม มันคือค่า เอส อี ซี เลยแหละ ระดับผลิตภัณฑ์นะครับ สิ่งที่เราต้องแสดงเราก็จะต้อง คือมันจะมีหน้าหนึ่งเนี่ยให้เราอธิบายกระบวนการผลิตอยู่นะครับ ก็อธิบายกระบวนการผลิตเสร็จปุ๊บ เราก็มาเอาข้อมูลพลังงานเมื่อกี้แหละมากรอกตึบตึบตึบจริงๆมันไม่ต้องกรอกหรอก เพราะว่าใน Excel มันดึงให้เราเสร็จนะครับ เทมเพลตที่เขาทำให้เนี่ย เขาก็จะไปดึงไฟฟ้าความร้อนมา แล้วเขาจะคำนวณช่องนี้ให้เราเสร็จเลยนะครับ ว่า เอส อี ซี ของเราเป็นเท่าไหร่ โอเคไหมครับ เอ่อ อาจจะต้องมีผูกสูตรเพิ่มเติมบ้างนิดหน่อย เพราะว่าเขาไม่รู้หรอกว่าเราใช้เชื้อเพลิงอะไรบ้างใช่ไหม เราก็ต้องเหมือนไปผูกสูตรอะไรบ้างนิดหน่อยเนี่ย บางทีเวลาผมเข้าไปตรวจโรงงานอะไรเงี้ย เราก็จะต้องไปแก้สูตรอะไรตรงนี้ให้เขาบ้างนะครับ เพราะว่า บางทีเขาไปขยับอะไรของ template ปุ๊บแล้วแล้วค่ามันผิดอะไรเงี้ย เราก็ต้องคอยเช็คให้เขา โอเคไหม รู้ไปทำอะไรครับ เอ อี ซี เนี่ย เขาเอ๊ะผมพูดคำว่า benchmark ไปยังวะ เดี๋ยวเดี๋ยวนี้เขาจะใช้คำนี้ทับศัพท์บ่อยนะ benchmark หรือว่า benchmarking เนี่ย มันคือ การ เทียบอะ การเทียบกัน คือ ถ้าเป็นภาษาพูดเขาจะพูดอย่างนี้ คือพอเราคำนวณ เอส อี ซี ใช่ไหมครับ เราคำนวณ เอส อี ซี เก็บไว้ทุกเดือนทุกปีอย่างเงี้ย เราก็จะมีค่า benchmark ของเราอ่ะ ของโรงงานเราอ่ะ เอาไว้เทียบ เวลาปีต่อๆไป เราจะได้มี benchmark ไว้เทียบว่า เอ้ย พฤติกรรมการใช้พลังงานของโรงงานเราอ่ะ มันผิดปกติหรือเปล่า นึกภาพออกไหมครับ bench benchmark มันคืออย่างเงี้ย คือตั้งเอาไว้เทียบอ่ะนะครับ นอกจากเราใช้เทียบตัวเอง กับปีก่อนๆ หรือข้อมูลในอดีตแล้วเนี่ย เราเอาไป benchmark กับ โรงงานอื่นๆ ในอุตสาหกรรมเดียวกันก็ได้ นึกออกไหมครับ ถ้าเรามีข้อมูลนะ เพราะว่าบ้านเรานี่มันค่อนข้างซีเรียสเรื่อง ความลับทางการค้า เขาจะไม่ค่อยเปิดเผยข้อมูลกัน แล้วเวลาเราจะ benchmark เทียบกันก็จะ benchmark เทียบไม่ได้ ยังจำเรื่องหน่วยผลผลิตที่ผมนินทาให้ฟังได้ใช่ไหม โรงงานนี้รายงานเป็นขวด โรงงานนี้รายงานเป็นหีบ โรงงานนี้รายงานเป็นลิตรอะไรเงี้ย ถามว่า ประเทศอะสมมุติประเทศ เช่นกระทรวงพลังงานจะเอาไปทำนโยบายเงี้ย เราจะเอาโรงงานที่เป็นอุตสาหกรรมใกล้เคียงกันมาเทียบมา benchmark กันอะทำไม่ได้ เพราะเราหารกันคนละหน่วย เวลาเราบอกให้เขาใช้อะไรนะทำให้บนอยู่บนหน่วยเดียวกัน กระทรวงพลังงานก็ไม่กล้าไปบังคับเขา เพราะกลัวว่าเขาจะไม่ส่ง รายงาน ทำไมเขาไม่ส่งรายงานแล้วกระทรวงพลังงานจะเดือดร้อน เพราะเดี๋ยวกระทรวงพลังงานจะตก เค พี ไอ รู้จัก เค พี ไอ ไหมครับเนี่ย เอ้า ไม่ ไม่รู้จัก เค พี ไอ เหรอ เอ้า ไม่รู้จัก รู้จักไว้ซะนะ รู้จัก เค พี ไอ ไหมครับ เค พี ไอ คือ Key Performance Index เป็นภาษาบ้านๆเลยนะ เขาเราใช้ทับศัพท์กันทั่วไปในในชีวิตประจำวันแล้วนะคำว่า เค พี ไอ นะครับ เค พี ไอ ก็อย่างเช่น ปีนี้ ตัวชี้วัดผลงานของท่านก็คือ โรงงานควบคุม อาคารควบคุมจะต้องส่งรายงานการจัดการพลังงานเกิน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สมมุตินะ ถ้าเกิดเขาส่งไม่ครบ เราอะตก เพราะฉะนั้น วิธีที่เขาทำกันก็คือเขาก็จะไม่ค่อยบังคับใช้กฎหมายกัน คือไม่ไม่บังคับใช้บทปรับบทลงโทษกันนะเขาก็จะไปอ้าวส่งหน่อยสิส่งหน่อยสิถ้าไม่ส่งเป็นไงไม่ปรับอะไรนะ เพราะว่ากลัวว่าเขาจะเลิกส่ง เลิกส่งเดี๋ยวผลงานฉันตก นึกภาพออกไหมเนี่ย ผิดไงแต่เราไม่บังคับใช้ไง ผ่อนผันอะไรเงี้ยนึกออกไหมคือบ้านเราเป็นอย่างเงี้ยไม่ใส่หมวกกันน็อกผิดไหม ผิดป่ะ ไอ้สองร้อยมันใต้โต๊ะ ถามว่าไม่ใส่หมวกกันน็อกผิดไหมผิดถูกป่ะเวลาคุณเห็นข่าวว่าแบบอ้าวตั้งแต่หนึ่งกันยาเป็นต้นไปเราจะรณรงค์ให้ผู้ขับขี่มอเตอร์ไซค์ผู้ขับขี่จักรยานยนต์สวมหมวกกันน็อกกันทุกคนทำไมมึงต้องมารณรงค์ด้วยวะก็กฎหมายมันมีอยู่แล้วมึงปรับมึงจับปรับวันนี้ได้เลยไม่ต้องไปบอกว่าหนึ่งกันยาเดี๋ยวกูจะตั้งโต๊ะปรับอะไรเงี้ยนึกออกไหมแต่บ้านเราเป็นอย่างนี้ไงมีกฎหมายแต่ฉันไม่ใช้นะฉันใจดีนึกออกไหมนี่นินทาอีกนี่เข้าการเมืองอีกแล้วนะเนี่ยวิไม่ไม่คือคือจะจะเล่าให้ฟังว่า concept ของคนถือกฎหมายในประเทศนี้เป็น concept เดียวกันหมดคือฉันน่ะถือกฎหมายอยู่นะแต่ฉันน่ะจะบังคับใช้หรือฉันจะไม่บังคับใช้ขึ้นอยู่กับความเมตตาปราณีของฉันนะอย่างนี้เข้าใจผมเปล่าดูชุมนุมเมื่อวานอยู่ใช่ไหมไม่ได้ดูใช่ป่ะโอ้แต่ผมดูเขาปิดเวทีตอนห้าทุ่มใช่ป่ะรู้ไหมว่าปิดเวทีห้าทุ่มแล้วแกนนำไปไหนต่อแกนนำที่มีหมายจับทั้งหมดอะรวมตัวกันแล้วเดินไปที่สน.เพื่อไปถามตำรวจว่าจะจับไหมนึกออกไหมครับเข้าเรื่องเดียวกันไหมเรื่องเดียวกันไหมฉันถือกฎหมายไว้นะจริงๆคุณน่ะไม่ส่งรายงานฉันเนี่ยฉันปรับคุณได้นะแต่ฉันยังไม่ปรับนะฉันอยากจะส่งเสริมให้มีการอนุรักษ์พลังงานเกิดขึ้นเราอยากให้คุณทำรายงานมาส่งฉันมากกว่าส่งไม่ทันมีนาส่งเมษาได้ไหมได้ส่งมาเลยไม่ผิดไม่ปรับผิดแต่ไม่ปรับอ่ะงั้นเพราะฉันเป็นคนถือกฎหมายอย่างนี้เข้าใจไหมเนี่ยเพราะฉะนั้นก็ลองดูระดับเล็กเป็นอย่างนี้ระดับใหญ่เป็นอย่างนี้ก็เหมือนกันหมดเลยตำรวจก็จริงๆเขาจะจับหมวกกันน็อกคุณเมื่อไหร่ก็ได้เขาไม่จำเป็นต้องมาประกาศว่าเอ้ยรณรงค์สวมหมวกกันน็อกกันนะไม่สวมนี่ฉันจับปรับจริงแล้วนะอะไรเงี้ยคือก็กฎหมายมันบังคับใช้แล้วอ่ะคุณไม่จับผมเนี่ยคุณน่ะละเว้นคุณผิดด้วยซ้ำไปอย่างนี้นึกออกไหมก็เหมือนกันอ่ะจะจับทีนึงแม่งก็รอจับวันศุกร์อะไรอย่างเงี้ยมันจะได้นอนห้องขังวันเสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ยก็เป็นความตั้งใจของเขาอ่ะนอกเรื่องอีกแล้วอ่ะดูสิเนี่ยเหมือนมีใครรู้เลยเนี่ยพอนอกเรื่องปุ๊บกระพริบเลยอ่ะทีนี้ลำดับระดับที่สามคืออะไรนะครับระดับที่สามคือประเมินระดับผลิตภัณฑ์ใช่ไหมระดับผลิตภัณฑ์คือดูอะไรครับประสิทธิภาพใช่ป่ะถ้าเป็นแอร์เป็นเครื่องทำความเย็นก็ดู ซี โอ พี ดู อี อาร์ อะไรเงี้ยนะครับถ้าเป็นเตาเผาเป็น boiler ก็ดูประสิทธิภาพอะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็น ผมไม่รู้คุณรู้จักปั๊มลมเปล่าไม่รู้ว่าเครื่องอัดอากาศอะ air compressor อะ คุณเรียน pneumatic บ้างเปล่าก็ไม่รู้ ก็นึกภาพว่าถ้าเป็นทั้งโรงงานมันก็จะเป็นระบบลมขนาดใหญ่อะระบบลมพวกนั้นเขาก็จะมี ประสิทธิภาพเหมือนกันแต่เขาจะเป็นประสิทธิภาพ ในหน่วยว่าเป็นหน่วยไฟฟ้าที่ใช้ ต่อ ปริมาตรของลมอัดที่ผลิตได้อะไรเงี้ยเป็นกิโลวัตต์อาวต่อ ลูกบาศก์เมตร ของลมที่ลมอัดที่ผลิตได้อะไรเงี้ยมันก็เป็นประสิทธิภาพของ ระบบ Air Compressor อะไรเงี้ยนะครับ ก็ระดับที่สามก็ดูแบบนี้นะครับ อ่ะ เสร็จแล้วมันก็จะมีติ่งห้อยท้ายว่าท่านจะต้องประเมินศักยภาพในการอนุรักษ์พลังงานด้วยนะว่าตรงไหนมีศักยภาพในการ อนุรักษ์พลังงานมากกว่าน้อยกว่าจุดอื่นอะไรเงี้ยนะครับจะได้จัดลำดับความสำคัญได้ ยังจำตารางนี้ได้อยู่เปล่าไม่รู้ เขาให้ประเมินศักยภาพจากไหนครับ ปริมาณการใช้ว่าใช้เยอะใช้น้อยใช่ไหมครับ ให้ดูเวลาใช่ไหมครับว่าใช้มากชั่วโมงหรือใช้น้อยชั่วโมง แล้วก็ให้ดู อันนี้แปลไทยเป็นไทยคือให้ดูโอกาสในการปรับปรุงเนี่ยว่าเข้าไปปรับปรุงได้ยากหรือง่ายนะครับ ลองดูตัวอย่างที่เขายกมาสักนิดนึงนะ Air Compressor ก็คือปั๊มลมนั่นแหละนะ เออใช้ไฟฟ้าเป็นพลังงานหลักนะครับอันนี้เขาประเมินว่าใช้พลังงานมากในระดับคะแนนสี่เต็มห้านะครับ ชั่วโมงใช้งานก็สี่เต็มห้าก็อาจจะไม่ได้เดินแบบ เรียกว่าอะไรอาจจะไม่ใช่โรงงานที่เดินยี่สิบสี่ชั่วโมงเจ็ดวันน่ะอาจจะมีวันพักบ้างอะไรเงี้ยนะครับ แต่ถ้าเป็นโรงงานแบบโรงงานกระดาษแบบที่ผมเคยทำอย่างเงี้ย ก็จะประเมินตรงนี้ว่าเป็นห้าเลยเพราะมันเดินตลอดเวลาอะไรเงี้ยนะครับ อ๋อหรือว่าหรือว่า หรือว่ามันอาจจะมีสองเครื่องสามเครื่อง standby สลับกันเดินอะไรเงี้ยก็เราก็อาจจะประเมินแบบ ไม่เต็มห้าอะไรเงี้ยนะครับ ศักยภาพในการปรับปรุงเป็นไงเอ่ย ถ้าถ้าขึ้นเต็มเต็มสี่นี่แปลว่าอะไรปรับปรุงง่าย โอเคไหมคำว่าง่ายก็แบบเมื่อกี้ที่ยกตัวอย่างคือมันอาจจะมี standby อะ เราหยุดซ่อมหรือว่าหยุดปรับปรุงเครื่องนี้เราก็ยังมีอีกเครื่องหรือสองเครื่องเดินแทนได้อะไรเงี้ยเราก็เลยให้คะแนนมันเป็นสี่ไปเลย ว่าฉันเข้าถึงได้นะหยุดเครื่องได้สบายมากไม่กระทบใคร แล้วเราก็เอาสี่เลขนี้ใช่ไหมเอ้ยสามเลขนี้ใช่ไหมครับคูณกันก็ได้เป็นแต้มใช่ไหมทดไว้ แล้วเราก็ไปดูเครื่องจักรอันอื่นนะเช่น chiller นะครับ chiller กินไฟฟ้าใช่ไหม โอ้ใช้พลังงานมากสุดนะครับ แล้วก็ชั่วโมงใช้งานก็ระดับสี่ การเข้าถึงในการปรับปรุงก็ ไม่ค่อยง่ายเท่าไหร่ ก็อาจจะเป็นได้ว่าถ้าหยุดเมื่อไหร่ปุ๊บกระทบกระบวนการผลิตอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คูณออกมาแล้วได้แต้มเท่านี้ หม้อไอน้ำเป็นไงเอ่ยใช้พลังงานความร้อนนะครับใช้พลังงานเยอะอ่า ชั่วโมงใช้งานก็เท่าๆกับคนอื่นเขาแต่ว่า ศักยภาพในการเข้าถึงเป็นไงครับ หยุดไม่ได้เลยอะไรเงี้ยเพราะว่ามันใช้เป็นทั้งแหล่งความร้อนใช้เป็นทั้งตัวปั่นไฟฟ้าในโรงงานเราด้วยหยุดหยุดทีนี่ รายได้หายอะไรเงี้ยวันละสองล้านอะไรเงี้ยประมาณนี้นะครับเขาก็เลยให้คะแนนต่ำหน่อยว่าศักยภาพในการเข้าไปปรับปรุงน้อย พอคูณกันปุ๊บเรียงแต้มมาแล้วเป็นไงครับ คนแต้มเยอะน่าจะเป็นอันที่เราไปดูก่อนใช่ไหม ผมก็เลยสับสนกับตัวอย่างนี้แหละ ผมขยี้เลขนี้ออกนะ ตกลงใครที่เราควรจะไปดูเป็นคนแรก มันควรจะเป็นอันนี้ป่ะ ใช่ไหมไอ้หกสิบสี่นั่นแหละถูกไหมครับ แล้วใครควรจะไปดูเป็นคนที่สอง หกสิบใช่ไหมล่ะ แล้วใครควรจะเข้าไปดูเป็นคนที่สามก็ ควรจะเป็น boiler ใช่ไหมล่ะ ตัวอย่างเขาเรียงเลขไม่ไม่ตามลำดับมากไปน้อยใช่ไหมเห็นป่ะ เขาเรียงยังไงก็ไม่รู้ นึกออกไหม ก็ เพราะฉะนั้นถ้า ประเมินอุตส่าห์ประเมินให้ต้องให้แต้มไปแล้วเราไม่ทำตาม ไอ้เครื่องมือที่เราใช้แล้วฉันจะใช้เครื่องมือทำอะไร นึกออกไหม ก็เลยขอแก้ตัวเลขเป็นตามที่ผมเห็นสมควรหน่อยนะ โอเคไหมครับ อ่ะ เสร็จแล้วก็ก็จะไปทำเป็นมาตรการน่ะนะครับ อันนี้จะเป็นหน้าสรุปนะเป็นหน้าสรุปมาตรการเขาก็จะแยกเป็นสองก้อน อันนึงเป็นมาตรการด้านไฟฟ้าอันนึงเป็นมาตรการด้านความร้อนเขาจะแยกตารางกันนะครับ กฎหมายบอกให้แยกตารางเลยนะ ให้แยกตารางมาตรการไฟฟ้ากับแยกตารางมาตรการความร้อนออกจากกันเลยนะก็ให้เป็นคนละหน้าไปนะครับ อันนี้เขาก็มีมาตรการ สำหรับระบบอากาศสำหรับ chiller นะครับ เขาบอกว่า เอ่อ ตั้งเป้าว่าน่าจะประหยัดพลังงานอะไรได้เท่าไหร่อะไรเงี้ยนะอ๋ออันนี้เป็นรายงานการใช้พลังงานก่อนนะครับ โอเคไหมก็รายงานว่าเครื่องจักรชิ้นนี้ใช้พลังงานเท่าไหร่คิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของทั้งหมดอะไรเงี้ยนะครับ อ่ะ ถัดไป พอเราทำอย่างนี้เสร็จปุ๊บเราก็จะได้ list มาตรการเลยเรียบร้อยนะครับก็เดี๋ยวเตรียมจะเอาไปลงเป็นแผนในขั้นถัดไปแล้ว ในขั้นที่สี่นี้เราประเมินอะไรบ้าง ว่ารายงานเราทำถูกไม่ถูกนะครับ หนึ่งคือประเมินว่าอะไรนะ ประเมินว่าเนี่ยเราทำตามวิธีการที่อยู่ในประกาศกระทรวง ไอ้ปอปานี่คือประกาศกระทรวงเนาะ ประกาศกระทรวงข้อสามวงเล็บหนึ่ง สอง สามหรือเปล่านะครับถ้าเราทำตามหลักเกณฑ์นี้ก็ถ้าเราไม่ทำตามหลักเกณฑ์นี้ก็ ไม่ผ่าน แต่ถ้าทำแต่ไม่ครบ ก็เป็น minor เสร็จแล้วยังมี step อีกอันหนึ่งที่เป็นข้อความตามกฎหมายเหมือนกันนะเขามาเขียนในไดแกรมก็โอเคอยู่ก็เขาให้ดูว่าไอการประเมินอันนั้นน่ะเป็นไปตามหลักวิศวกรรมหรือไม่ ถ้าไม่ก็ เป็น minor ในการทำงานจริง ตรงนี้กว้างมาก ถูกต้องตามหลักวิศวกรรมหรือไม่เนี่ยมันมันกว้างมาก ก็ ก็ เป็นเรื่องเทคนิคต้องไปคุยกับโรงงานนะว่าท่านประเมินอย่างแบบนี้ถูกไม่ถูกอะไรเงี้ยนะครับก็ต้องช่วยกันแก้ไขกันไป โอเคนะครับ